เอาใจคนอยากผ่อนถูกๆและอยากได้รถโตโยต้านะครับวันนี้จัดให้อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นเจ้าโตโยต้ายาริส 1.2J นะครับคันนี้เกียร์ออโต้ปี 2012 นะครับผมเปิดราคาแค่ 219,000 บาทคันนี้ผ่อนว่า 4,000 บาทนะครับผมมาชมกันนะครับคันนี้ได้สีส้มตัดดำนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อเนี่ย เราเปลี่ยนล้อแม็กให้นะครับผมขอบ 15 ยางดันลอปนะครับนะครับมาชมกันในส่วนของด้านท้ายนะครับท้ายเนี่ยตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของท่อซิ่งนะครับผมไล่ฝ้าหลังแล้วก็ไฟท้ายเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันในส่วนของภายในนะครับคันนี้ภายในจะคุมโทนดำนะครับกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับเลขไมล์คันนี้อยู่เพียงแค่ 109,000 กิโลนะครับได้เบาะผ้าสวยๆเกียร์ออโต้ไปด้วย นะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเบนซินนะครับรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมาแน่นอนนะครับเครื่องยนต์เดิมๆสวยๆนะครับผมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากได้รถเก๋งผ่อนถูกๆนะครับคันนี้ผ่อนงวดแค่ 4,000 บาทสนใจติดต่อ 0812386699